สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรนำเสนอเมนู ตำกุ้งสดใส่บักกอกพี่น้อง ห้วยด้วยบากกระถินพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกนัวๆลองเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
กัดกินลูก กัดกินเลยลูก
ผักเข้ากับมี ก้านจอง บักแตง
อืมกัดอ้ำ
ขาดบ่ได้ผักขาของหมักบ่าวเพชรล้างมาอย่างดีสลัดเกาหลีมาพี่น้องมาโอ้หลายใหญ่ห่าง
อ้ำโอ้เก่ง โอ้เก่งจังเลย
สดๆกันเลยทีเดียว
อร่อยค่ะ
เอาพี่น้องบัด
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มามามา
อะไรติดตามนะ
สวัสดีครับพี่น้องมากับลูกไข่ลูกก็ได้กินอย่างกัน มันเขาจี้อ้าว
ข้าวจีทาไข่ อืม โทษเนาะกินคำหนึ่งจนเบิดพอก็ได้
มาพี่น้องมา
โอ้ยไม่ไม่หนูกินเลยลูก อ้ำแล้วคนเก่งต้องกิน
น้ำไข่มะขวานนี่สดเอาก่อนพี่น้อง
แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ มีทาไข่มาให้แม่กินมา
มาพี่น้อง ไม่ได้กินด่วนเลยตำกุ้งสด
สวัสดีเด้อค่ะทุกคนทุกคน
อืมเนี่ย
เอา
อืม
เอาอีกอันหนึ่งลูกเอาไปใส่
อืม
เอาไปโยนถิ่มใส่แล้วโอ้ยโยนถิ่มแล้วแม่เราแนมบ่เห็น
นี่อะไรล่ะ
อืมเห็นห้องขังพ่อเก็บอันนั้นใช้ได้
อืมเอาพอกินเนี่ย
อืม
ปากกากับพอดีเลยเลยพี่น้อง
เอามาเอา
ขอสดก่อนพี่น้อง
เอาเอา
น้ำมันหล่น สุดยอด กันจอ
ไปค่ะ ไปนะลูกมันยุ่งนะ
มามามาน้ำพอเนี่ย
ใส่เกือบแม่ หมักใส่แล้วเกือบจะคลองก็มีบ่ใส่
อืม มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนไทยลาวทั่วโลก
มาพี่มาเด้อมาเด้อ อาบน้ำแล้วอย่าสุไปสุทีบได้
อืม
เย็นมีแห้งเด้
อืม
ล้มแต่
ร่มธรรมชาติ
อืม
ได้ประกอบมันได้แซ่บ อืม ไปแล้วพี่น้องอย่าให้มานั่งน้ำก็ได้ อืมไปแล้ว ครับครับ เพิ่งกล้องไอ้พอในสุดหัวบ่ <laughs> ใส่ของหลังได้ อืม
สวัสดีจ้ายังอ่ะสวัสดีจ้า
ไม่จ่ายแล้ว
คนเก่งจังสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยๆก่อน สวัสดีสวยๆทำไงอ่ะ
จ้า
หืม ไม่ได้แม่ไม่ให้ไปเลย สวัสดีจ้าถูกจ้าใครสวยใครสวยยกมือขึ้นก่อนดิ ใครสวยอีละสวยเปล่าฮะ เราสวย เราสวยไหมคะ อ่ะมันจะสวยได้ไงมันเหม็นจังเลยเหม็นจังเลยมันเหม็นน้อยเนี่ยมันเหม็นน้อย สาวดัน ดอทคอม กับสาวดัน ดอทคอม จะเป็นดันจะเป็นเหละ
แซ่บน้ำมะกอก
อืม โอ้ยปวดหัวเลยแม่เราปวดหัวเลย
เรือไม่กิน
เป็นปวดหัว
อืม
ปวดไม่เกณฑ์อีกมั้ง
มันก็บ่ค่อยสบาย ว่ามันวิ่นหัว อืม อืมมากวนพอได้แม่บ่อยู่บัด อืม <laughs> อืม น้ำปลาแดกนี่สุดยอด มา โอ้ย ดอกเดียวเผ็ดเลยพี่น้อง อืม
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
มันเพิ่นบ่กินแล้วบ่ อืม
มาเอ้ย
อืม
มาแม่มาแม่ลูก
จุ่มน้ำ อืม ถ้าปลาขายมันเข้ากัน เวลากินได้ผิวดี
อืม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 ได้ อืมเอาขึ้นมาเถอะ โอ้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 ยอะไรลูก
กวนแม่ทั้งหอมเลย เมื่อใดเป็นอยากทานมากวนพ่อเลย บางทีเป็นอยาก อืม อุตส่าห์อาบน้ำให้ เรียนจุนวิน เอาไว้มาเขากวางน้ำพอว่าเขาทำ เรียนน้ำเลี้ยงก่อนน้อยเรียนได้อาบอย่างเงี้ย
ได้จ้ะ
เพื่อเรามากระทินมาพี่น้อง อ่า ให้เจ้าไถนาเนี่ยเออไถดินเขาย่ำขึ้นเนาะ ยังก็เจ้าไถดินเนี่ยเนาะ มันอาจจะบ่ฮ้อนเนาะมันไถขึ้นเนาะ กุ้งเกือบโลเนี่ยพี่น้อง ได้ไง
โอ้ยแม่อยากนอนเที่ยงหน้าเด้เนาะ
อืม
นอนอยู่เที่ยงหน้าบ่
ไปนอนก็นอนแล้ว
อืมลงมานอนดิ
อืม นี่เขาเขาเหนียวกี้ อันเขาจี้ หาน้ำมันมีรสอีสานมาเน่า กินกันเจ็บท้อง เหนียวสมซื่อ อืม เต็มปากเต็มคำ หวาน หาช่วย
เอาอิ่มหรือยัง
อ๋อ ยังบ่ เอายังตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายไล่พี่น้องไป ลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับเด้อสวัสดีครับ
มีเห็นหนเงาข่อยพี่น้องเห็นบ่นี่
ว่า